JYP and the Wonder Girls. We're back!
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักกับการดาวน์โหลด Avira นะคะ Avira Antivirus นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราเข้า Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า ดาวน์โหลดนะคะ Avira Free Antivirus นะคะ เราจะเห็นหน้าจอตรงนี้เลยค่ะ นี่คือที่แรกเลยนะคะ ให้เราคลิกตรงนี้เลือกเพื่อทำการดาวน์โหลดนะคะ โปรแกรมมาใช้ฟรีนะคะ ไม่เสียตังค์นะคะ คลิกฟรีเลยค่ะ ดาวน์โหลด คลิกในส่วนของตรงนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วเครื่องมันก็กำลังส่งคำร้องไปเพื่อจะขอดาวน์โหลด Avira Free Antivirus นะคะ แล้วก็รอประมาณ 4-5 นาทีนะคะ พอเราโหลดได้เสร็จแล้วให้เราลาก Avira Free Antivirus นะคะ มาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่าจะเห็นตรงร่มแดงนะคะ ร่มแดงในส่วนของตรงนี้คือโลโก้ของมันค่ะ แล้วยิ่งเดี๋ยวนี้นะคะ Avira นะคะ Avira Anti นะคะ คือออกแบบมาใหม่นะคะ คือพัฒนามาเรื่อยๆ ซึ่งเดี๋ยวนี้นะคะ โปรแกรม Avira Free Antivirus เนี่ยสามารถจำกัดประเภทสปายแวร์ได้อีกด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำการติดตั้งโดยการดับเบิลคลิกนะคะ ที่ร่มแดงนี้เลยนะคะ รันไปเรื่อยๆนะคะ ทำตามที่ดิฉันบอกไว้เลยค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ มันกำลังนี่อยู่ค่ะ ดำเนินการนะคะ โปรแกรมร่มแดงนะคะ ตอนนี้กำลังดำเนินการเอาไฟล์ของมันนะคะในตัวของมันเองเนี่ยใส่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ตรงนี้ก็คือให้รอสักครู่หนึ่งค่ะ พอถึงหน้าต่างตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสังเกตได้เลยว่ามันจะมี2ตัวเลือกให้เราเลือกนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเลือกระบบนะคะ ก็คือคอมไทยนะคะ คือตรงนี้คือระบบจะถามว่าให้ยอมรับข้อตกลงหรือเปล่านะคะ ให้เรากดติ๊กใช่เลยนะคะ แล้วเราก็ทำการนะคะ next เพื่อดำเนินการต่อไปเพื่อในขั้นสู่ของกระบวนการต่อไปนะคะ ตรงนี้เขาจะถามว่าเราต้องการที่จะเอาตรงนี้ขึ้นไปตรงหน้าแรกไหม ถ้าเราไม่ต้องการเราก็เอาออกนะคะ จริงๆไม่ต้องการก็ได้ค่ะ แล้วกด next เพื่อดำเนินการต่อได้เลยนะคะ ต่อไปนี้คือระบบกำลัง set up นะคะ เพื่อ ส่งคำร้องไปนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มติดตั้งก็รอสักครู่นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นการติดตั้งของ Avira Free Antivirus แล้วนะคะ ในส่วนของตรงนี้ดิฉันก็ขอแนะนำเพียงแค่บางส่วนนะคะ ถ้าเราต้องการ สแกนนะคะ เราคลิกจากตรงนี้นะคะ นี่คือการสแกนทั่วไปนะคะ เครื่องก็จะทำการสแกนให้เลยนะคะ โดยการเราก็รอให้เครื่องสแกนสักครู่นะคะ ในช่วงที่กำลังสแกนอยู่นั้นเดี๋ยวขออธิบายคร่าวๆนะคะ ของส่วนตรงนี้นะคะ สแกนเนอร์นะคะ ตัวสแกนเนอร์เนี่ย ของเรานะคะ โปรแกรมนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นหน้าสำหรับสแกนไวรัสนะคะ แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราสามารถสแกนได้นะคะ ส่วนในของตรงนี้นะคะ report เป็นหน้าจอที่แสดงผลของการสแกนต่างๆ ที่เราเคยสแกนไว้ในแต่ละครั้งนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ เป็นส่วนของหน้าจอแสดงการตั้งค่าแบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ ตรงที่ฉันชี้นี่ค่ะ เป็นหน้าจอแสดงชื่อไวรัสที่ถูกกักไว้อยู่ แล้วก็ยังไม่ได้กำจัดออกไปนะคะ เพื่อป้องกันการกระจายนะคะ นี่ก็คือการอธิบายคร่าวๆช่วงระหว่างรอนะคะ พอเราเสร็จแล้วนะคะ สมมติว่าเรา อัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นให้มาอย่างนี้นะคะ ถ้าเรา report ออกมานี่ก็เป็นรายงานที่เราสแกนไปเมื่อกี้นะคะ มันจะขึ้นบอกหมดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถือว่าเสร็จสิ้นการติดตั้งโปรแกรมอย่างง่ายดายมากเลยนะคะ ทีนี้เราก็มีโปรแกรมที่กำจัดไวรัสได้แล้วนะคะ สามารถป้องกันการไวรัสเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้อีกต่อไปนะคะ
Why you leave me? Why you leave me? Baby, tell me, baby, tell me. Why you leave me? Why you?